ครูยุทธช่วยแนะนำการเรียนคณิตศาสตร์ตอนม.ต้นว่าบทไหนห้ามทิ้งนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้ต่อตอนม.ปลายให้ฟังหน่อยยินดีครับ ยินดีตอบคำถามนี้เลยนะครับ ที่ม.ปลายนะมันก็ต้องแยกไปสาย อื่นๆอีกอาทิตย์นี้เราพูดถึงคณิตศาสตร์เนี่ยก็คงต้องเป็นวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณนะครับขออนุญาตพูดสองสายนี้ใครที่เป็นศิลป์ภาษาก็คงอาจจะ ไม่เป็นไรนะครับในเรื่องบทที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับก็อาจจะคงไม่ได้ใช้อะไรแน่ๆนะครับที่เราคงต้อง ใช้แน่ๆในสายวิทย์คณิตศาสตร์นะครับในเรื่องของเรื่องบทที่1นั่นคือเรื่องเลขยกกำลังนะครับใช้แน่นอนนะครับบทที่2คือทศนิยมและเศษส่วนครับ2บทแล้วนะตัวนะเลขยกกำลังทศนิยมและเศษส่วนเราจะเจอกันตอนม.1 นะครับเอาไปใช้หมดเลยนะครับ บทที่3นั่นก็คือระบบสมการระบบสมการเนี่ยจริงๆสมการม.1 ม.2 น้องก็ได้เรียนแหละแต่พอม.3 เนี่ยจะเป็นระบบสมการเพราะฉะนั้นขอพูดรวมคำว่าระบบสมการไปเลยนะครับเพราะว่าคนที่จะใช้ระบบสมการได้ก็ต้องเข้าใจเรื่องสมการตอนม.1 ม.2 มาบ้างแล้วนะครับ ระบบสมการก็เป็น บทที่เป็น keyword เลยของตอนม.3 ที่ต้องเข้าใจนะครับนะ3บทแล้วนะบทที่4ก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัส บทที่5คือจำนวนจริงพีทาโกรัสจำนวนจริงเรียนตอนม.2 ครับก็5บทหลักครับนะ5บทหลักที่ เป็นบทที่สำคัญมากๆนะครับที่ห้ามทิ้งเลยนะครับในการที่จะไปต่อสายวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์คำนวณบทอื่นเนี่ย อาจจะยังต้องการมีปูพื้นหรือปูตอนม.ปลายได้อย่างบทที่6ที่จะเสริมเข้ามาทำไมไม่พูดนั่นคือในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับการแยกตัวประกอบอ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะต้องไปเรียนตอนม.4 ที่แบบโหหนักหน่วงมากๆอีกทีนึงมันก็เลยบังคับว่าทุกคนก็ต้อง แยกให้เป็นนะครับแต่ว่าการจะแยกตัวประกอบได้ที่ดีเนี่ยก็ต้องเป็นอาศัย พื้นฐานของการเรื่องของสมการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะเพิ่มไปเลย6บทเลยก็ได้นะครับ6บทเลยก็ได้ที่ไม่ควรทิ้งตอนม.ปลายนะครับบทอื่นๆยังไม่เท่าไหร่บทอื่นๆยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ที่ห้ามทิ้งเลย ก็คือ6บทนี้นะครับขอฝากแล้วกันนะครับ6บทที่ต้องไปใช้ต่อตอนม.ปลายครับ